ข่าวดีครับ กลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนคนละครึ่งก็มีโอกาสได้เงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ ข่าวสตางค์มีเดีย สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับกลุ่มนี้คือกลุ่มใดนะครับ คือกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับสำหรับพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาล แต่ไม่ใช่คนละครึ่งนะครับ แต่ได้รับเงินในช่วงเดียวกับคนละครึ่ง นั่นคือเงินช่วยลดค่าครองชีพนั่นเองนะครับ หรือเงินช่วยลดภาระค่าครองชีพ ซึ่งจะได้รับนะครับเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคมนะครับ ได้เพิ่มเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท สองเดือนรวมกันเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องไปลงทะเบียนคนละครึ่งอะไรทั้งนั้น เพราะคุณได้รับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับสำหรับคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้จะต้องลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่อยู่ในระบบภาษีกับกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีนะครับ ดังนั้นคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคอมเมนต์ว่ามี ส่วนใครที่ไม่มีนะครับให้คอมเมนต์ว่าไม่มีนะครับสตางค์จะได้รู้ว่าคุณผู้ชมอยู่กลุ่มไหน หากใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ